สวัสดีครับผม MacUp Studio นะครับ คลิปนี้เราจะซ่อม MacBook Pro 13 นิ้วนะครับ ปี 2012 นะครับ ลูกค้ามาส่งงานหน้าร้านนะครับ อาการเปิดไม่ติดนะครับ ตัวนี้ถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นเช็คตาม step เลยเปิดไม่ติดก็เช็คก่อนครับว่ามีอะไรช็อตไหมนะครับ ไม่มีอะไรช็อตนะครับ ถ้าไม่มีอะไรช็อตแสดงว่าอุปกรณ์บางตัวที่อยู่บนบอร์ดมีปัญหานะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะสำรวจนะครับว่าบนบอร์ดมีอะไรชำรุดไหมนะครับ วิธีการซ่อมก็ step ประมาณนี้นะครับ วัดช็อตก่อนแล้วก็สำรวจบอร์ดนะครับสามารถดูจากหน้าจอก็ได้นะครับ ที่เราเห็นอยู่ใช่ไหมฮะ เห็นเนาะบอร์ดตัวนี้จะเป็นปี 2012 นะครับ ก็ใช้งานมาหลายปีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดความชื้นสะสมนะฮะบอร์ดที่ส่งมาซ่อมส่วนใหญ่เกิน 90% นะครับ เสียหายจากการโดนน้ำเสียหายจากความชื้นสะสมนะครับ ตัวนี้น่าจะซ่อมง่ายครับ มองเห็นเลยว่าตรงนี้ขาขาดเห็นไหม โอเค ทีนี้ผมก็จะไปดูในวงจร ว่าส่วนนี้มันเกี่ยวข้องกับวงจรส่วนไหนนะครับ ช่างส่วนใหญ่หรือช่างบางท่าน เวลาเจอตำหนิเขาก็จะแก้ไขส่วนนี้ก่อนเลยนะครับ แต่ของผมเนี่ยผมจะเปิดดู Schematic ก่อน แล้วก็เปิดดูบอร์ดวิวก่อนว่ามันเชื่อมโยงไปจุดไหนนะครับ เพราะว่าบางครั้งความเสียหายที่เกิดจากการช็อตมันจะไม่เสียตัวเดียวนะครับ จุดอื่นช็อตแล้วมาดึงให้เข้าพังก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นควรที่จะดูรายละเอียดในวงจรที่อยู่ในวงจรส่วนเดียวกันนะครับตัวที่เสียหายตัวที่ชำรุดนะครับ จะเป็น U5410 นะครับ ตัวนี้นะฮะซึ่ง U5410 จะเป็นในส่วนของ PP3V3 S0 นะครับ บอร์ดวิวก็จะบอกไว้ค่อนข้างละเอียดนะครับ ผมก็จะดูทั้งสองฝั่งนะครับ นี่คืออีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นชัดเจนว่า วิ่งเข้าที่ PCH ด้วยครับ ก็กลับมาดูบอร์ดทั่วๆ จะมีตัว อีกตัวหนึ่งนะที่เห็น ก็จะเป็น Q5480 ครับที่ชำรุดด้วย ตัวนี้ ขาขาดไป2ขานะครับ ส่วนไหนที่ชำรุดก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเลยนะครับ ตัว Q5480 จะเป็นในส่วนของวงจร PB bus นะครับ โอเคครับก็จะเปลี่ยน2ตัวนี้ก่อนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คอีกรอบหนึ่งครับว่าติดไหมนะครับแต่คิดว่าเปลี่ยนตัวนี้ก็น่าจะใช้ได้แล้วนะเพราะว่าจากการสำรวจ บอร์ดยังสภาพใหม่อยู่นะครับการซ่อมส่วนสำคัญมากเลยคือต้องมีอะไหล่นะครับต้องบอกว่าทาง Apple เขาไม่ได้ผลิตอะไหล่ขายนะครับเพราะฉะนั้น อะไหล่ ในการซ่อม MacBook ก็จะหายากนะครับ อะไหล่ที่ดีที่สุดก็คือเอาจากบอร์ดอื่นนะครับ ของเราจะมี อะไหล่ หลายร้อยบอร์ดนะครับจะเป็นพันบอร์ดนะฮะก็เยอะมากเพราะฉะนั้นลูกค้ามาซ่อมไม่ต้องห่วงเลยว่า ต้องรออะไรนะเราจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้คือมาถึง เราก็จะซ่อมเลยส่วนมากลูกค้าจะมานั่งรอนะลูกค้าไม่ค่อยทิ้งเครื่องไว้หรอกครับสมัยนี้ทุกคนต้องการใช้งานเครื่อง ครับเครื่องมีปัญหาก็ อยากนั่งรอเลยนะครับ หรือบางท่านก็ เราเขียนใบรับเครื่องเสร็จแล้วก็จะแจ้งลูกค้าว่าใช้เวลาแก้ไขนานแค่ไหนลูกค้าอาจจะไปเดินเที่ยว ไปหาอะไรกินแล้วก็กลับมารับเครื่องนะครับอันนี้ก็จะต้องเร่งงานให้ลูกค้า ทุกเครื่องที่เข้ามาครับเราจะวิเคราะห์เสร็จแล้วก็ระบุเวลาซ่อมให้ลูกค้าทันทีครับไม่มีการรอนะถ้าอันไหนที่ มันเสียหายเยอะเราก็จะวิเคราะห์เลยว่าตัวนี้ ซ่อมไม่คุ้มอย่างเช่นพวก CPU นะครับคือของผมเนี่ยจะวิเคราะห์ว่า CPU เป็นงานหนัก คือเราซ่อมแล้วมีโอกาสเสียอีกเราก็จะแจ้งลูกค้าว่ามันมีทางเลือกอื่นนะครับอย่างเช่นการเปลี่ยนบอร์ดจะคุ้มกว่าเพราะว่าเราไป CPU เราซ่อมไปแล้วเนี่ยวาง CPU ใหม่ คือช่างจะรู้ครับว่ามันมีโอกาสที่จะ เสียหายอีกนะครับเพราะว่าการซ่อมหนักครับ ซ่อมหนักๆมันเหมือนเครื่องมันมีตำหนิแล้วนะฮะ ของผมก็จะ หาทางเลือกให้ลูกค้าด้วยการเปลี่ยนบอร์ดนะครับก็จะหาบอร์ดในราคาพิเศษมาเปลี่ยนการซ่อมนะครับราคาซ่อมเราจะวิเคราะห์จาก ราคาเครื่องมือ2ในปัจจุบันเปรียบเทียบกับราคาบอร์ดว่ามันแพงกว่ากันไหมนะครับคืออย่างน้อยบอร์ดจะต้องราคาถูกกว่าเครื่องมือ2นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดบอร์ดมันแพงกว่าเครื่องมือ2เนี่ยให้ลูกค้าไปซื้อเครื่องมือ2สภาพดีๆดีกว่า โอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมลงมือซ่อมเลย อะไรเยอะครับ ผมน่าจะมีอะไรน่าจะเป็นพันบอร์ดแล้วฮะ ก็ซื้อมาจากเครื่องซากครับ ยกเสร็จแล้วก็ต้องทำความสะอาดเติมตะกั่ว เราจะต้องหาหน้าสัมผัส ที่จะทำให้ วงจรมันเชื่อมต่อได้นะครับต้องเช็คก่อน ว่ามันขาดไหม โยงไปถึงไหนเนี่ย ตะกั่วที่ขามันมีนะครับก็ เติม ช่วย นิดนึงครับเพื่อให้มันแข็งแรงนะครับ งานซ่อมแม็กต้องมีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างดีนะครับ อย่างหัวแรงที่ผมใช้อยู่เนี่ย ก็ราคา 15,000 นะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้ครับแต่ใช้ดีครับจบงานไว อุปกรณ์ซ่อมทุกอย่างส่วนใหญ่จะราคาสูงครับ ช่วงที่ผมทำคลิปนี้จะเป็นช่วงเคอร์ฟิวนะครับ คือเขาจะ4 ทุ่มก็ไม่ให้ออกจากบ้านแล้วนะครับ ป้องกันโรคระบาด แต่ว่าร้านผมอยู่ข้างนอกก็คือเปิด ได้เกือบเต็มเวลาครับประมาณ2 ทุ่มเราก็เลิกงานแล้วนะฮะ น่าจะได้แล้วนะ ติดแล้ว ครับผม ก็วิเคราะห์ตามขั้นตอนครับง่ายๆงานซ่อมถ้าเรามีความรู้ไม่ยากครับ แต่ถ้าไม่มีความรู้แล้วเราไปยกส่วนอื่นที่มันไม่เสีย ก็จะทำให้งานซ่อมยากขึ้นนะครับ บางคนจะมองว่าเอ๊ะซ่อมง่าย คือถ้าเรามีความรู้มันก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าไม่มีความรู้ก็ ไม่ง่าย ก็ติดแล้ว ครับ เทสเข้า OS ใช้งานก่อนนะครับ การเทสเครื่องเราจะใช้ OS ของเรานะครับ บังคับให้บูตจากข้างนอกนะครับ ว่า ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ใช้ Mac ก็จะมีข้อมูลส่วนตัวเราจะไม่ได้เข้าไปยุ่งส่วนนั้นนะฮะ ใช้งานได้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงคลิปประชาสัมพันธ์ร้านนะครับเราไม่ได้บอกรายละเอียดเชิงลึกในการซ่อมนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการซ่อม MacBook นะครับก็สามารถติดต่อได้ทาง LINE ทาง inbox นะครับหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่จังหวัดอื่นทั่วประเทศนะครับก็สามารถส่งเครื่องมาซ่อมได้นะครับเรารับซ่อมทั่วประเทศนะครับผม MacUp Studio ขอบคุณมากครับ